แต่เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการแห่เทียน
ใช่ครับ
พรรษาเนี่ยเมื่อประมาณช่วงสายๆของวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสเดินทางไปนะแห่เทียนพรรษาที่วัดพระนอนใกล้ๆกับสตูดิโอนี่เองนะก็มีทั้งอาจารย์แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารนะคะทีมงานของ
ใช่ครับ ครับ
Miracle Channel แล้วก็แฟนๆรายการที่มาร่วมขบวนร่วมพร้อมๆกันเดี๋ยวไปชมภาพกันดีกว่าค่ะ
นะครับ เชิญครับ
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของเราวันนี้นั่นคือการแห่เทียนพรรษานะเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาที่จะเกิดขึ้นในวันที่
เร็วๆนี้
31 กรกฎาคม
เนี่ยนะครับ เราเตรียมพร้อมทุกสายบุญเลยนะฮะในไม่ว่าวันสำคัญใดๆก็ตามเนี่ยเราก็จะไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
น้องแพรพิธีกรในช่องนะครับทั้งเป็นนักแสดงนะของกัตนากรุ๊ปนะ
น้องแพรมาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แฟนๆรายการทุกท่านนะครับพี่น้อยนะฮะพี่น้อย
ค่ะ
ก็ไปทุกงานเหมือนกัน
มาทุกงานเลยเนี่ย
ตากแดดตากฝนต้องพร้อมกับแฟนๆรายการทุกท่านเนี่ย
นี่แหละคือเดินจากหน้าสตูดิโอของเรา
ครับ
นะเดินทางเพื่อที่จะไปถึงวัดพระนอน
เดินเท้ากัน
ค่ะ
นะฮะคือเดินเพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้นะเป็นการรวบรวมพลังการกำลังจิตเรานะเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงไปหมดด้วยไหม
ไปเดินไปพร้อมๆกัน
โอ้โหนะฮะครับ
ทำให้ย้อนนึกถึงไปเขาบอกว่าประเพณีโบราณก็จะเป็นแบบนี้เนาะในการแห่เทียนพรรษาก็จะมีการเดินเท้าแบบนี้แหละนะไปถึงที่วัดกัน
ใช่ครับ คือสิ่งที่เรามาน้อมนำต่างๆนะครับน้อมนำเพื่อนะเป็นจารีตประเพณีหรือสิ่งที่ดีๆนะมาส่งเสริมเติมเต็มกับพุทธศาสนาด้วยกัน
ค่ะ
นะปฏิบัติดีคิดชอบในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาน้องเว้ยครับ
ค่ะ
ข้ามของด้วย
อีกหนึ่งวาระสำคัญนะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเพณีเราเองเนี่ยก็จะยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตาม
ใช่ครับ ครับเทศกาลสำคัญหรือว่าสิ่งที่นะเรามาสร้างคนดีนะฮะ ร่วมกันนะครับเทียนนี้ก็เป็นเทียนที่นะเป็นแสงสว่างนะส่องสว่างให้กับพระอุโบสถนะฮะจะได้มีโอกาส
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมนะหรือเจริญสมาธินะ การปฏิบัติดีคิดชอบนะส่งเสริมเติมเต็มให้กับพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ทีมงานแล้วก็พร้อมจิตพร้อมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
แล้วก็ประดับประดาความสวยงามมากนะคะ
นะครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงนี้ก่อนจะถึงเทศกาลเข้าพรรษานะหลายๆคนก็ยังได้มีโอกาสได้ร่วมกันทำบุญทั้งถวายพระอาบน้ำฝนนะคะ
ครับ
ถวายเทียนพรรษานะหรือแม้กระทั่งเนี่ยบางท่านจะได้มีโอกาสได้ทำบุญถวายหลอดไฟก็ตาม
ครับนั่นบีโอฮิวนะครับ เนี่ยมีอะไรยิ้มใจแค่ได้พวกเรา
ทุกๆปีเลยนะคะทุกปีปีที่แล้วนี่ก็รู้สึกเหมือนว่าไผ่เหลืองนะที่แถวๆกันตนาเหมือนกัน
ครับ มากน้องคือมันเป็นที่ทำงานกันแต่เราก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะฮะกับคณะศิษยานุศิษย์และก็แฟนรายการทุกท่านนะกับครอบครัวมิราเคิลแชนแนลของพวกเรา
ค่ะ
นะฮะ มันก็มีแต่ความสุขนะฮะมีแต่ความสุขทุกใดมีไม่มีแล้วฮะวัดก็มีแต่ความสุขเท่านั้นนะครับสุขดีคิดดีกระทำดีนะฮะเพื่อประโยชน์ต่อพุทธศาสนานั่นเอง นี่นะฮะ ครับในพระอุโบสถนะครับที่วัดพระนอน แล้วก็ในการนี้นะฮะคุณธำรงศักดิ์นะวงศ์สุวรรณชัยนะ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้บริหารทางช่อง มิราเคิล แชนแนล ก็เป็นประธานในการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะก่อนที่พวกเราจะมีโอกาสได้อาราธนาศีลถวายเทียนจำนำพรรษานะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ติระยาจา
โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเวรมณีสิกขาปะทังสีเลนะสุคะติงยันติ
เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชานะทายะ
เทียน
ค่ะ
นะในการจุดเทียนจำนำพรรษานั่นเองครับ ผมว่าทุกคนปลื้มปิตินะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีเล็กพิธีใหญ่เราไม่เคยขาดไม่เคยพลาดนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเคารพขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับสิ่งที่ยึดถือยึดปฏิบัติมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะในการทั้งปวงทั้งมั่วสังเกตไหมว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นนะในศาสตร์แห่งพุทธศาสนาใกล้วัดตลอด
ค่ะ
แล้วก็ควบคู่นะฮะในการน้อมสักการะบูชาพระรัตนตรัยไม่ขาดไม่พร่องไปเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ให้ผู้สร้าง
อืม ค่ะ ได้ ค่ะ
นะฮะครับ
เหมือนที่อาจารย์ได้บอกเสมอว่าพุทธะสำคัญที่สุด
ครับ
นะกราบไหว้บูชานะในส่วนของทางพระพุทธศาสนานะเป็นเรื่องของการนำทางแสงสว่างเอง
คือเขาบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมา
อืม
โรกาจะวินาศอันนี้สำคัญไอ้วินาศเพราะว่าคนปฏิบัติน้อยก็ทำบาปเยอะไง
ค่ะ ค่ะ
จิตมันก็เลยพร่องไปมันก็เลยเป็นอกุศลเกิดขึ้นมานะครับ
อืม
อยู่แล้วก็ตรวจน้ำนะฮะกรวดน้ำให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายพ่อแม่บิดามารดาที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้วนะก็สามารถให้ได้นะฮะ ท่านเจ้าวาดนะก็จะเมตตาให้นะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านแล้วก็ท่านทุกท่านก็ต้องอนุโมทนากับผมด้วยในบุญใหญ่
ค่ะ ค่ะ ใช
นี่คือภารกิจบุญวันนี้
่ ค่ะ